โดนบล็อกทุกอย่างนะครับแต่เขาบอกว่าไม่ได้เกลียดเราค่ะนะครับเขารู้ทุกอย่างที่เราทำนะครับแต่เขาไม่อยากคุยกับเราค่ะนะครับเลยครับ เขาหมดรักไปแล้วครับถ้าเขายังรักเขาไม่บล็อกนะครับ ถ้าเขายังรักเขาไม่ไปครับและครูคมไม่มั่นใจนะครับว่าคนที่บล็อกเนี่ยคือเขาเองหรือแฟนใหม่ของเขาบล็อกคุณครับ คราวนี้ครับถามว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับคนหมดรักไปแล้วนะครับจะทำอย่างไรดีนะครับและคนก็อ่านหนังสือนะครับนู่นนี่นั่นต่างๆหนังสือเล่มเดิมอ่านกี่ครั้งก็จะยังคงเป็นเหมือนเดิมนู่นนี่นั่นต่างๆพวกนี้ครับ แต่ว่าคอมบอกตรงนี้ครับ แฟนเก่ากลับมาได้เสมอ ถ้าคุณเข้าใจ ว่าความรักคือการขายไอเดียให้อีกฝั่งเชื่อว่า ถ้าใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับคุณและเขาจะมีความสุข วันนี้คนเลือกที่จะบล็อกเลือกที่จะไม่ติดต่อเลือกที่จะไม่คุยต่างๆเป็นเพราะเขาเชื่อว่าการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราเขาไม่มีความสุข นะครับ คุณสามารถเช็ครีวิวหน้าเพจครูคมได้อะครูคมมีให้ดูทุกวันนะครับสำหรับเคสสำเร็จ เพราะอะไรครับ มันคือการขายไอเดียให้คนหนึ่งคนเชื่อครับ คนบล็อกคุณเพราะเขาไม่เห็นคุณค่าของคุณครับ แสดงว่าอะไรครับเราต้องทำให้เขาเห็นถึงคุณค่าของเราครับไม่ใช่การโพสต์ซึมเศร้าง้อเซ็งเพลงเศร้าๆอกหักเจ็บปวดจะเป็นจะตายนะครับประชดชีวิตนู่นนี่นั่นต่างๆหลายคนมักจะคิดแบบนี้ว่าถ้าหนูโพสต์มีความสุขเขาก็จะลืมหนูเช่นกันเพราะงั้นหนูต้องโพสต์มีความทุกข์ครูคมก็ยันด้วยเหตุผลว่าไม่มีใคร กลับมาหาคุณเพียงเพราะคุณโพสต์ให้เขารู้สึกสมเพชเวทนาครับ คนเราเขาจะรักใครจากคุณค่าในตัวของ คนคนนั้นครับไม่ใช่รักจากการสงสารสมเพชเวทนาครับ จงดึงดูดแฟนเก่ากลับมาด้วยคุณค่าที่เรามีครับแต่อย่าดึงดูดแฟนเก่ากลับมาด้วยการเรียกร้องความสนใจครับไปทบทวนอยู่ในคอร์สสั่งจิตแฟนเก่าครับเรื่องนี้นะครับครูคมอธิบายไว้หมดแล้วนะครับ ว่ามันมี ทั้งหมดนะครับ ประมาณ30พฤติกรรมที่ห้ามทำถ้าอยากได้แฟนเก่ากลับมาหนึ่งในนั้นครับคือการทำ no contact ครับนี่อันนี้พูดเยอะไม่ได้เรื่องนี้ <laughs> ไม่รู้สรรหากันมาจากไหนนักหนานะครับเรื่องของครูคมถูกถามเยอะนะครับปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยถามเรื่องของ no contact จริงไหมอาจารย์หนูทำแล้วทำไมไม่ได้ผลหนูลองเงียบหนูลองหายไปต่างๆพวกนี้มันไม่ได้ผล ก็มันไม่มีเหตุผลให้เขาต้องกลับมาครับ no contact จะใช้ได้กับเฉพาะบางเคสครับ แต่ไม่บอกพวกคุณหรอก <laughs> นะครับโอเคไหม